จ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วจ้า เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปดูต้นไม้หน้าบ้านนะจ้า ว่าต้นไม้แบบใดที่เราสามารถเอามาทำเป็นกระทงได้เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าแค่มีใบตองอย่างเดียวเด้อจ้า ใบไม้สมุนไพรต่างๆ หรือว่าใบไม้ต้นไม้ประดับเด้อจ้า ไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถเอามาทำเป็นกระทงสวยๆ ได้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูเด้อจ้าพี่น้องว่ามีต้นหยังแหน่เด้อจ้าที่จะเอามาทำกระทงกันเย็นนี้เด้อจ้า พี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งหรือต้นบักสีดาบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ใบก็สามารถเอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ ได้เด้อจ้า บ่ต้องไปหาไกลเด้อจ้าพี่น้อง ต้นฝรั่งบ้านเฮานี่แหละ ต้นผลไม้เด้อจ้า แล้วก็ต้นถุงเงินถุงทองจ้า ใบด่างๆ นี่จ้าพี่น้อง ก็สามารถเอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ ตกแต่งให้สวยงามได้เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดมีก็สามารถเอามาทำเป็นกระทงได้เด้อจ้า จ้ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเศรษฐีเรือนในจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใบด่างๆ สวยๆ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สามารถเอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ ได้คือกันเด้อจ้า หรือจะเป็นต้นมะลิ ใบมะลิจ้ะ เอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ กันเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นคุณค่าหรือว่าต้นข่าเด้อจ้าพี่น้อง จะพาเอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ ได้คือกันเด้อจ้าพี่น้อง เป็นต้นผักเฮ้าเด้อจ้า ก็สามารถเอามาทำเป็นกลีบกระทงได้เด้อจ้า อันนี้จะเป็นกวักมรกตเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นใบมะกรูด ต้นมะกรูดเด้อจ้า ก็สามารถเอามาทำเป็นกลีบกระทงสวยๆ ได้ด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีทำกันอีกทีหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง รอมาดูกันเด้อจ้า กระทงสวยๆ เด้อจ้า จากสมุนไพรหน้าบ้านเฮา ต้นไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง